สวัสดีสมาชิกรถมือ2 Channel ทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้เอาใจรถที่ rare item ตามหาสภาพนางฟ้าที่สุดของสมรรถนะเครื่องกับ Chevrolet Captiva 2.0 LTZ ขับ 4 ปี 2011 น้ำมันดีเซลครับ สวยจัดมากครับ คันนี้บอกเลยนะครับ สภาพดีที่สุดในตลาดตอนนี้นะครับผม และได้สีขาวสวยใส พร้อมชุดแต่งจากโรงงานครับ สวยจริงจัดจริงครับ หลายคนบอกว่า gen นี้เป็น gen แรกนะครับผม แต่ว่าเป็นตัวก่อน Minor Change ครับ เป็นตัวสุดท้ายก่อน Minor Change แต่สวยลงตัวสมรรถนะเครื่องค่อนข้างดี ตัวนี้ปัญหาน้อยกว่าตัว gen ถัดไปด้วยซ้ำนะครับ คันนี้สวยจัดจริง ๆ สภาพดีมากๆครับผมนะฮะราคานะครับเปิดอยู่ที่ 259,000 บาทครับ เอาที่ชอบเอาที่ใช่ครับผม ราคามาคุยกันได้ครับ ราคานี้บอกเลยนะครับ เป็นราคาที่ตั้งกับสภาพ แล้วก็ความสวยงามของรถนะครับ หลายคนบอกว่า gen นี้มีราคา199,000ก็มีนะ 2 ต้นๆก็มีนะ แต่ผมบอกเลยนะครับว่าให้คุณดูสภาพภายในก่อนครับ ดูห้องเครื่องก่อนนะครับ เห็นไหมฮะ สวยใสนะครับ เลขไมล์อยู่ที่ 170,000 กว่ากิโลครับ ถือว่าไม่มากนะครับผม แล้วก็ต้องบอกว่าตัวนี้ขายเน้นสภาพจริงๆครับ เหมือนสภาพนางฟ้าสุดๆครับนะ เอาที่ชอบเอาที่ใช่เหมือนที่บอกครับ ใครที่ตามหา gen นี้อยู่ หน้าแบบนี้อยู่ และได้สีขาวด้วยต้องรีบเลยนะครับผม เพราะว่าคันนี้เจ้าของเก่าดูแลดีมากๆเลยนะครับ คุณได้เครื่องยนต์ดีเซลที่สุดประหยัดเลยนะครับ LTZ 2.0 สวยจัดจริงๆ ปี 2011 นะครับ หล่อมากๆครับ หล่อมากๆครับ รถคันนี้จอดอยู่บางบัวทองนะครับ ใครสนใจต้องรีบแล้วนะครับ รถเข้าเมื่อวานนี้เองนะ กับ Captiva ตัวนี้เลยสวยๆ rare item นะครับ สนใจนะครับรีบเลยนะครับ จัดสดจัดด่วนมาเลยนะครับ 0885845375 หรือ add ไลน์เบอร์เดียวกันครับ 0885845375 นะครับ ต่างจังหวัดโอนจองครับ แล้วก็มาดูรถ test รถ แล้วก็รับรถเลยครับ